สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ 204 จอ Channel ครับ ผมน้องสปานเด็กชายปันธรรมเมืองจีน
หนูน้องมายูเด็กหญิงกรชนกพลานชุน พวกเราอยู่ชั้นอนุบาล2ห้องสัจจะบารมีค่ะ
หัวข้อของวันนี้เป็นเรื่องวิธีลดปริมาณขยะครับ ทุกวันนี้โลกกำลังประสบกับปัญหาขยะล้นโลก เพราะประชากรทั้งโลกนั้นสร้างขยะจำนวนมหาศาลทุกวัน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอีกด้วยครับ
ดังนั้นเราจึงต้องมาช่วยกันลดปริมาณขยะตามแนวคิด 3R นั่นคือ Reduce Reuse Recycle ค่ะ
Reduce การลดปริมาณขยะที่สร้างขึ้น เช่น งดการใช้พลาสติกที่ใช้เพียงครั้งเดียวและทิ้งครับ
Reuse การนำกลับมาใช้ใหม่ ค้นหาวิธีใหม่ๆ ในการใช้สิ่งต่างๆ ที่แทนการถูกโยนทิ้งไปค่ะ
Recycle การเปลี่ยนสิ่งที่เก่าและไร้ประโยชน์ให้เป็นสิ่งใหม่ที่มีประโยชน์ครับ
การลดขยะตามแนวคิด 3R ยังช่วยยับยั้งการเกิดมลพิษที่ก่อให้เกิดผลเสียต่อสิ่งแวดล้อมโดยรวมด้วยนะคะ
แถมยังส่งผลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของคุณและคนในครอบครัวดีขึ้นอีกด้วย และโลกใบนี้ของเราจะน่าอยู่ขึ้นครับ
มาช่วยกันลดขยะอย่างง่ายๆ ช่วยกันดูแลโลกของเราให้สะอาดขึ้นด้วยสองมือเรา สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ